สนับสนุนโดย เครื่องดื่ม GSD ตราสมเกาหลีตังกุยจับ ชาหมักคอมบูชาบีทาเก้นคิดถึงโปรไบโอติก คิดถึงบีทาเก้น KA Aging Pro มือโปรเรื่องริ้วรอย แอปพลิเคชัน Explore ยาดมสมุนไพรตราหงไทยขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้เป็นยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณ ลามิน่าดิจิทัลฟิล์มกรองแสงติดรถยนต์บ้านและอาคาร
วันนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นความพิเศษมากๆนี่คือคลังสินค้าริมถนนเกษตรนวมินทร์
ครับ โอ้
สั่งปุ๊บแพ็คปั๊บแล้วก็นี่ครับ DSL นี่มารับเดี๋ยวรถ10ล้อตอนเด็กๆผมเรียกรถยักษ์ตอนเด็กๆผมเรียกรถยักษ์รถยักษ์ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่ารถ10ล้อรถยักษ์มารถยักษ์มาเดี๋ยวเขามาเป็นคอนเทนเนอร์แล้วก็แพ็คไปแล้วก็ส่งเลยเอาทีมงานเอาของมาเลยครับนี่
โอ้โห รถยักษ์อะ รถดำรถดำอะ อ๋อ ส่งเลย มาครับ
พี่จอห์นสันเนี่ยวันนี้นะจะบอกเลยว่าเดี๋ยวทุกคนต้องช็อกตาตั้งเลยผมถามพี่จอห์นสันตรงๆเลยครับราคาถูกสุดเท่าไหร่
ครับ ครับ ถูกสุด999 บาทซื้อ1แถม2ฮะได้3ขวดใหญ่ครับผม
ก็คือจากที่เราบอกว่าขวดละ 1,590 ไซส์หงำใช่ไหมมันหงำแบบขวดที่ทุกคนเคยซื้อเนี่ยคือหงำมิดแบบนี้แล้วตัวนี้ใช้ได้ร่วม5เดือนแบบนี้
ใช่ครับผม ถูกต้องครับ
1,590 ยืนยันว่า999 บาท
ครับผม
ซื้อ1แถม2ใช่ไหม
ได้ครับผมได้3 ขวดนะฮะ
หรืออย่างมากเนี่ยก็อาจจะเป็นแบบว่ามีแถมขวดที่4อะไรก็จะเป็น999ใช่ไหม
อ๋อใช่ครับผม
อันนั้นว่ากันไปแต่เดี๋ยววันนี้ครับบอกเลยว่าโปรโมชั่นแรงแน่นอนคือต้องบอกว่าตัวนี้นะครับอุดมไปด้วยในส่วนของสารสกัดจากไข่ปลาคาเวียร์สีดำจากประเทศเกาหลีใต้และสารสกัดจากทองคำ 24K จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะครับวันนี้นะครับ1แถม2เนี่ยเคยขาย999 บาทใช่ไหมวันนี้3ขวดไม่ใช่999 บาทครับหั่นราคาไปเลยลดไปเลย400 บาทเหลือเพียง599 บาทเอาไปเลย3ขวดใช้ได้15 เดือนครับ 1,000 สายแย่งกันครับพร้อมแล้วโทรมาได้เลยครับที่1451 หรือ Line @Amado นะฮะวันนี้รีบโทรมาก่อนนะครับ3ขวดใหญ่นะ15 เดือนนะนี่วันนี้แค่599 บาทนะหยิบมือถือแล้วโทรมาเถอะครับที่1451 หรือ Line @Amado นะฮะวันนี้ย้ำโปรโมชั่นรอบรองสุดท้ายก่อนนะครับวันนี้โกคาเวีย Concentrate เซรั่มขวดใหญ่ไซส์หงำหงำมิดซีรีส์มืดตื้ออย่างนี้เลยเคยขายถูกสุดคือลดเหลือ999 บาทซื้อ1แถม2นะฮะก็โอ้โหก็ตกขวดหนึ่งเนี่ย333 บาทนะ
ใช่ครับผม
แต่วันนี้ครับ3ขวดครับจัดง่ายๆไปเลย599 บาทตกขวดนึงเนี่ย199 บาท67 สตางค์เท่านั้นเองรีบโทรมาก่อนนะครับที่1451 หรือ Line @Amado นะฮะวันนี้ไปเตรียมรอแพ็คแล้วสวัสดีครับ
รีบโทรนะครับไปครับ
โปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน 2566 ถึง 31 ธันวาคม 2566
นับถอยหลัง สู่ภาคต่อหนังซูเปอร์ฮีโร่ฟอร์มยักษ์ส่งท้ายปีจาก Marvel Studios รวมพลัง 3 ตัวแม่ซูเปอร์ฮีโร่เพื่อปกป้องจักรวาลใน The Marvels พุธที่ 8 พฤศจิกายนนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น
โค้งสุดท้ายก่อนปรับราคา โปรสุดท้ายของปี 2023 SC Grand รับสร้างบ้านหรูอัจฉริยะ พบข้อเสนอสุดพิเศษได้ที่งาน บ้านและสวนแฟร์ Living Festival 2023 Smart Vision Smart Living
บิดดีโดแล้วเป่าคาถา อยากเป็นเศรษฐีสแกนใต้ฟ้า เศรษฐีดีโดเศรษฐีสีภาค
แจกทองคำมูลค่ารวมกว่า 4.5 ล้านบาท
ดื่มดีโดโอบิดฟ้าพารวยถึง 30 พฤศจิกายนนี้
นี่ไม่ใช่เซรั่มบำรุงผิว แต่เป็นเซรั่มเปลี่ยนสีผม ใหม่โลแลนเนเจอร์โค้ดครั้งแรกของเซรั่มเปลี่ยนสีผมจากโลแลนเหนือกว่าด้วยสารสกัดควีนัวและ Botanical Oil Complex เปลี่ยนสีพร้อมช่วยบำรุง สีผมสวยเสมอทุกเส้น ใหม่โลแลนเนเจอร์โค้ด
ขอเชิญอเจ้าย้อนวันวาน ในงานเยือนตลาดพรหมลิขิตสวมจริตอเจ้า ร่วมพบปะใกล้ชิดกับทีมนักแสดง เดินเที่ยวตลาด ซึมซับกลิ่นอายย้อนยุค เยือนเรือนออกยาวิสูตรสาคร พร้อมกิจกรรมสุดพิเศษอีกมากมายณซีคอนสแควร์ฮอลล์ชั้น1ศูนย์สรรพสินค้าซีคอนสแควร์ศรีนครินทร์วันที่ 26 ตุลาคมถึง 5 พฤศจิกายนนี้
พบกับผมได้ในวันอาทิตย์ที่ 5 พฤศจิกายนนะครับ มากันเยอะๆนะครับอเจ้า
ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus
บ๊ายบายโกเบต
3 2
ไม่ถูกรางวัลเลยอ่ะ
ฉีก และยิ้มไปกับขนมปังโกเบรด
ราคาถูกจริงต้องบิ๊กซี We Are Fresh อกไก่เพียงกิโลละ 65 บาท และกระซอยนุ่มถั่วเหลือง เหลือแพ็คละ 60 บาท สมาชิกบิ๊กพอยต์ช็อปที่บิ๊กซีรับส่วนลดทันที 200 บาท ถึง 5 พฤศจิกายนนี้ เมื่อช็อปเลยที่บิ๊กซี
เพราะลูกสำคัญที่หนึ่งเสมอ กี้เลือก HiQ1 Plus Super Gold หนึ่งเดียวที่มีซินไบโอติกเอกสิทธิ์เฉพาะและมี DHA ให้เขาเผชิญทุกความท้าทาย กี้มั่นใจ HiQ1 Plus Super Gold
7:31 ดีมีโครงการดี